สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกๆท่านทุกๆคน มือนี้ มาเบิ่งยางรถครับ ยางแบบ ยางคุยเหล็กนี่ล่ะ ที่เอาไปแก้เพียงมาท่านไปสอบมาแก้เพียงจอดได้โดนนะพุ่น บ่ได้ล้างไว้ มองนี้เป็นอันว่าสิถอดออกมันมีไฟฝ่ายนี่ ที่เป็นอันนี้อยู่เป็นห้อยออกไป ได้งัดยางมาเบิ่ง เปื้อนเนาะ เอาน้ำมันหยอด งัดยางมาเบิ่งยางบ่หัวซ้ำ ก็เลยว่าสิไปสูบลมน้ำแน่ลมก็อ่อนจอดเป็นโดนมาตั้งแต่ดำน้ำ จนเกี่ยวเข่า ยางกระแบบหรอก ยางอ่อน จะได้ไปสูบ จะได้เข้าไปสูบในบ้านในปั๊มพุ่นน่ะ พุ่นเส้นหนึ่ง นั่นเส้นหนึ่ง นี่นี่ เส้นหนึ่งเส้นนี้ครับ หัวนี่ไปป่าอยู่ เพื่อนคู่กาย เพื่อนคู่คู่ชีวิตตัวจำ พอได้ใส่ได้ซอยน้ำอยู่ เกี่ยวกับได้หาเงินหาคำอยู่นี่นี่นั่นใบดัน ใบดันถอดออกนะ บัดสิบ่สันใช้ใบดันดอกน้ำดันดินดันให้ดันน้าพวกนั้นที่ได้ไทยถอดออก เอาเชือกออกก้อนเชือกไปลากกัน รถลุงเลือด ขุดลากไทยดันครับได้ทุกประโยชน์ได้ประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างเลย อันนี้สิลากไอ้นี่ ปาที่นี่ พูนเซรี่ อยู่พุ่น เขาหน้าปลาแล้วแล้ว ที่เดียวไปใช้งานแก้เพียงเกลือเพียงไม่งวนตัวบัดที่นี่เดี๋ยวล่อเก่าใส่ ล่อเก่าใส่ล่อที่ผัดมีลมอยู่ก็เดี๋ยวไม่สูบใส่กันไม่ได้บ่เข้ากันไปเลย หนึ่งอย่าง หนึ่งอย่างออฟโรด อันนี้ก็ออฟโรดคือกันดีกันเลย แต่ว่าขับเคลื่อนสองล้อ มาสิสตาร์ทลองเบิ่งบ่สิสตาร์ทโดนเอาสิติดบ่บุนี่ เดี๋ยวผมสิสตาร์ทลองเบิ่งก็ตั้งกล้องกันเด้อ ก็สิสตาร์ทลองเบิ่งบัดนี้ ล้มล้มมื้อนี้ อุปกรณ์ตั้งยังบ่บุนี่ แต่งานลองเบิ่งกันนะ ตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่ง ใส่แว่นนะครับเฒ่าหรอก ตาดูสิ ใช้งานหน่อยสิ กดสายพานก่อน หมดสตาร์ทโดน ตาร์ทบ่ เฮ็ดตัวเองครับ ซื้อขวดเหล็กน้ำเพิ่นมาหมื่นห้า เพราะว่าจะใช้งานเจ้าของนี่นะว่าจังบ่ได้จ้างเพิ่น ตัวนี้มันดัดแปลง ตอนอยู่บ้านสะอาด อยู่นี่มันมีไฟฟ้า ฟ้าบ่มาให้ ติดยากจังหน่อย ไม่ติดโดน แต่ว่าคันได้ติดได้ก็ติดเลย เออติดแล้ว อุ่นเครื่องไปก่อน เนี่ยแม่แดงกันเลย เอาออกเลย สองสามบาทติด อุ่นเครื่องจังน้อยก่อน ตัวนี้เพิ่นมอนี่แลนตัวนี้ น้ำสิ่ง บักไง แฟนพูด ว่าเขาจะใส่สองระบบ แรกก็ใส่สองระบบไง เทขึ้น ซ่าเทลงเร็ว เบรกว่าอยู่เลยโค้งไทยมันใกล้ๆรถด้วย เดี๋ยวนี้บ่ทันเอาเขาเฮ็ดจังไดบุญ ทางสุรินทร์เพิ่นเฮ็ดจังไดบุญนี่ อันนี้ดัดแปลงใส่ลองเบิ่งอยู่ อุ่นเครื่องก่อนครับ จะข้าวก่อน เดี๋ยวไปสูบลมในบ้านพุ่นละ สูบน้อยก็มีอยู่ บ้านสูบน้ำเขา <coughs> รับไปก่อน นี่มีลมบ่บุญ โอเค อุ่นเครื่องเนี่ย เราใส่คัดตัวอะไรวะ ตัวน้อยวะ ตัวใช้น้อยเป็นเรียน ใครแน่อยู่ใช้ถึงปัจจ้าพูด นั่นหอนในบ้านก็ได้ไปชี้ชื่อกับเขากับหน้ามองนี่ก็ใช้กับกระต้า กระต้า นี่ต้องแบบนี้ เอาใหม่ดูสิ เออว่างน้ำว่างน้ำ รถสีเขาบึ้นบ้านบึ้นบ้านอยู่ เลี้ยงเงี้ยกับสีเขาคือว่า มันมีอยู่ ไม่ใช่น้ำมันลายดอก ใบมีด นี่นะครับใบมีดก็ได้ ถอดออกถอดได้ ใบมีดก็มาชุบที่นี่ละ ตัวนี้ตัวตัวนกมัน ชุบใช้รอบเนี่ย ใบมีดใช้สลัก ตัวนี้ตัวบังคับมันมีไฮดรอลิก ไม่มีไฮดรอลิกอันนี้ อันนี้ดัน <laughs> ยกขึ้นยกลง ล็อก เกียร์ครับอันนี้ เกียร์ ไฟตา ก็ตรง ก็ตรงจากเครื่องกับหุ้งมาม่าไป ที่ไกลไป มันย้ำประกอบใส่กับย้ำให้ย้ำน้ำก่อนนะครับ อันนี้ก็ที่ไทยไทยบ่ได้ก็ที่ละอดไง ใบหน่อย ยกหางอยู่พี่เดี๋ยวผมบอก ยกหางก็ ทอดตัวนี้ครับนี่ นี่ทอดตัวนี้ออกมาทอดตัวมันมาครับใบมีด นั่นใบมีด เอามาชุบนี่ ชุบนี่ ชุบนี่มาที่นี่ก็กดล็อก เอาขาเขาคอกดล็อกครับเลย ยกมาอันนี้ห่างกันทำงาน อึบ จึบ จึบ อึบ อึบ ระบบไฮโดรมือ ใช้ระบบไฮดรอลิก ไปแบบนี้สิครับเบลเซรี ไปแบบสั้นๆนี่สิเดี๋ยวเนาะครับมันบ่มีอัน บ่มีขากันสั้นคือเพิ่น เข้าเกียร์ ลงสายพาน เข้าเกียร์ เกียร์หนึ่ง เกียร์สองตัวนี้ลงเกียร์ละรวมดอก นี่หนึ่ง นี่ก็คือสายพานนี่ก็มองนี่ก็เอาขาซอยน้ำมัน น้ำไทย น้ำเมืองมือ แฮนมีข้างเดียว น้ำงัดกัน น้ำงัดกัน ใบมีดมันเคียงก็เลยได้ตัดออก เคียงมือมันบาด นี่ก็กำเดียวเอาขาซอย นี่ขึ้นสายพานนี่มาที่นี่ ขึ้นสายพานน่ะเดินละเดินเนี่ย ออกแล้วน้ำเดียวกันนี่คือ ไปแล้วครับ ไปแล้วแหละ ทำงานแล้ว ทำงานเอากับเมื่อยพวกผู้เฒ่า อันเอาสูบมันสูงไปอยู่สูบมือ เข้าลมมาวะ เอาช่องลมมาวะ เอาช่องลมไหมลมไหม เดี๋ยวพา เดี๋ยวปิดไปก่อนเนาะครับ เอายังกอกลงก่อน นั่นมือไปไหนก่อน เอาผ่าไปเลยครับ รถมาวุ้น
มีอยู่
เรียนหอดบ้านบ่
เจ้าหรอก วางไว้โลดวางไว้
ก็เรียบร้อยแล้วครับเอาเข้าไปในบ้าน
งานน่ะ ก็มันพาไปว่าหา
ผมก็สูบหรอก เอามาแกนไปเลยจะได้เข้าไปสูบไหม เอาสูบน้อยสูบหวาน สูบบักโลน นี่เข้าไป มันไปหมดอีกแล้วเนาะ เอาล้อลงไปวะเอาไปลงไปเทียงพุด ของมันก็จะได้เฮ็ดใหม่ครับ มูลเพิ่นก็ลายเอาล่ะ เออดันมูลเพิ่นจังบ่ได้แต่งรถ ดันนี่นี่นี่ให้นี่สิได้ปรับครับ สิได้ปรับ เข้าในบ้านกันครับบัดนี้ ออกแล้วแล้ว ออกแล้วล่ะครับบัดนี้นี่เป็นยาวเลย นี่สั้นนั่นน่ะผมมาต่อไหม นี่ขอช่วงหากันได้เฮ็ดอีก ไม่ครับไว้ แล้วเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดขอช่วงครับเราไปเติมลมก่อน นี่คันแท้ ไปได้ทุกที่ครับ ไปได้ทุกที่เอา กันแท้ก็ได้ ไปส่งก่อน ขอในบ้านเขาต้องไปเติมลม เกี่ยวเขา ที่นี่ก็ ลงสายพานเข้าเกียร์สอง แล่นเร็วจังน้อยบาทเนี่ยไป ซื้อกับข้าวกับน้ำกันนี่แหละครับ อ่ะ ก็สั่นจังน้อย มีไม้กันสั่นครับครับ ก็เด็กสั่น อื่นมาสิว่ากินข้าวปลาอยู่อื่นนี่ ต้องแล้วนอนเกี่ยวเขา ครับ รถเกี่ยวเขา บ่เห็นยังดอกสั้น <laughs> คุยดิ เอ้ยบ่มีไม้กันสั่น คลิปใหม่ว่าท่านนี่มีงบประมาณน้ำเพิ่นดอก รถแย่รถเกี่ยว แก้เพียงนะครับนี่แหละคุกนี่ ลงกันเลย กับในบ้านกับประมาณสามกิโลนะครับ นี่ผมก็เกี่ยวมือนี่นี่อยู่ใกล้ๆนี่ครับ พาชมบรรยากาศ ถนนฮอดบ้านกักได้เหมือน นี่ผมก็เกี่ยวมือครับ ห่างออกมาประมาณกิโลนึงก็ฮอดพอยังคงครับ นอนนะเขาไกลกันเติบอยู่ เอาก็เริ่มขั้นที่แล้วแล้วล่ะ ไปประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคนพากันเกี่ยวออก มือนี้พัฒนาเร็ว เขาทำให้น้ำนากับส่วนมากก็เป็นคอนกรีตแล้ว นี่มองนี้เพิ่นกับปลูกกัน นอนนาคือกันแต่ว่ากับไกลกันอยู่ ปลูกแตง พืชเชิงเดียว ปลูกแตงเอาไหนไหมครับ มันก็ได้เงินอยู่ปีละหลายบาทอยู่ เฮ็ดกัน ตามกำหนด งามไว้ไว้ เท้าเดียวได้เก็บมากครับ ลูกพี่ไปใช้ เอาง่ายงัวบ่ แต่นอนนาครับแต่ว่าไกลกันดอกกิโลกว่าๆนี่เขามาคุ้มอยู่คนหลายอยู่ เพิ่นก็มานอนนาเกี่ยวเขา บุคคลบ่อยากจ้างเพิ่นก็เกี่ยวเอาหญ้าหญ้าลายเพิ่นเกี่ยวในหญ้ามันเกิด แล้วแล้วนั่นล่ะเพิ่นผู้เพิ่นใจเย็นผู้เฝ้าไปรถเกี่ยว เที่ยวมาเด่นกันอยู่ ในการเกษตรส่วนมากมันตรงทาง แต่แต่รูปแบบผู้ใดสิเฮ็ด ผู้ใดเฮ็ดพืชเชิงเดียวก็เฮ็ดผู้ใดพืชผสมผสานมาผมเลือกก็ผสมผสานนั่นแหละปลูกทุกอย่าง แต่พวกนี้ก็หลายอยู่ มันห้าหกเจ็ดหลังแปดราคาเงินพุ่นละ เป็นกลุ่มมวนอยู่กลุ่มนี้มีหมู่ไฟฟ้ามันก็มาฮอดแล้วล่ะ ห่างจากนี่ไปกิโลก็กลัวบ่ทันได้มีไฟครับไปขอเพิ่นอยู่ เพราะเนี่ยเจริญ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้มาเป็นแก๊งเลย กัดข้าไม่ได้หรอกข้าขี่ควายเหล็ก เออ ลืมเก็บผักมาให้ ลืมไม่ได้กินหรอก บาดที่นี่โซนออกช้างคอนกรีตก็จะแม่น เรือนี่แหละครับบ่ไกลดอกกิโลนึงนี่แหละเป็นช้างกันลูกลัง ออกโบราณจังน้อยจะ ล้าสมัยแล้ว ประมาณกิโลนึงเป็นว่าให้มันเชื่อมระหว่างสองสองตำบล เชื่อมระหว่างสองตำบล ทั้งคนต่ออบตนึงทั้งปีกเทศบาลนึงมันก็เลยบ่จดกันจากเสียช้างเส้นนี่ มันเป็นระหว่างเขตต่อเขต มาแล้ว มา เอารถไปสูบก่อน รถมันมีลม คุณได้เพชร ผู้ขาใจแดง นั่ง รักกันเฮ็ดอย่างนู้นนี่กับเพิ่นได้เอารถไปสูบเกิน มันจะเป็นลูกรังตัวนี้ ตัวนี้สิโบราณกว่าหมู่ อันนี้ก็เพิ่นก็นอนนาอยู่นั่นน่ะ อันนี้กับ อยู่บ้านศาสตร์เพิ่นก็มานอนตุ้มกันอยู่ครับเนาะนี่นี่มันอยู่เพิ่นกล้าเพิ่นก็มีหมดเนาะ เอากล้วยก็อยู่นี่ล่ะหลายพูดล่ะกล้วย อึ๊บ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 เลยโคงเลยโคงเลยโคง เอาครับยากจังหน่อย อึ๊บเอาโคง อึ๊บเข้าอ่ะ ใส่มือพยุงออก กล้วยเพิ่น ไปบรรยากาศ อ่าในบ้านก็ยังหอดแล้ว อึ๊บ เอาละเอียดยิบเลยมือนี่ แต่ไม่ถึง ที่กับเขาก็แล่นมานี่แหละ ก็ขายกับเขา มาแต่ทั้ง ขายอยู่ทั้งปทุมคนมาอยู่บ้านมาให้มาขายอยู่ ขายน้ำมันก็ได้ใจเขามาละ อยู่กันให้มา เสียงอย่างนี้นู้นเนาะ อดสะสมไปซะก่อนแล้วครับคลิปนี้ สั้น เขาโค้งก็ได้มาว่าได้เหยียบได้เหยียบเดียวเนาะ เหยียบเดียวใช่ นี่นี่เหยียบเดียวนี่อยู่ใต้ขาคน เหยียบเดียวใช่มันเดียวยากก็ก็กิน แล้ว แล้วเปลี่ยนกันแล้วแล้ว ที่กันแล้วแล้ว สูบลม นี่ก็มาจดทางคอนกรีต ประมาณประมาณสองร้อยลูกสองร้อยกว่าเมตรสามร้อยเมตรเดียวเนาะ มันจดกัน งบประมาณกันคนว่าไปประมาณนี่นี่จุดเขต จุดเขตตำบลขมิ้นตัวนี้ แต่ว่านี่จะว่าขีดก็ขีด นี่กันโย เทศบาลกันเลย นี่กันไปกันเลย นี่กันเฮ็ดไม่บ่แล้วเสีย เส้นนี่เพิ่นจังน้อยจังน้อยเส้นผมเส้นนู้นน่ะทั้งเถียงนาผมจะขวาง พัฒนาจังน้อย เอามือจับเขาครับ เส้นพัฒนาได้เบิ่งไหนโอ้นี่ กดสะสมไปซะก่อนเนาะครับ ช้ำได้เครื่องมือดีๆมา ถ่ายทอดเลยพี่น้องเลยเบิ่ง ข้างหลังสวนก็ปลูกปลูกพุทรา ปลูกผักงามงามมาก เบี้ยบักเขือวะน่ะ เถียงนาพ่อใหญ่ป่อง เถียงนาผม เอาลงกัน ใส่ หน้าโคไฟไว้นะครับนี่เถียงหลัง เถียงพ่อใหญ่ป่อง บรรยากาศเป็นไง เถียงคือเถียงคือโบราณครับบ่ เถียงเฮ็ดดีดี เที่ยวไปเที่ยวมาก็เห็นเอิ้นใช้กัน นี่ป่องนี่ป่อง ถึงไหนบุคคล นี่ก็เถียงนึงของในบ้านแล้วเริ่มเงียบ ออกหัว สะดวกสบายอยู่ครับการเที่ยวการจรก็ได้แต่ว่ามันหัน ใช้งบประมาณจังน้อยใช้น้ำมัน มอไซค์ก็ ห้าสิบบาทก็ไปเลย ให้ห้าเที่ยวหกเที่ยวนี่ละ เที่ยวละห้าบาทกว่าๆค่าน้ำมัน แล้วเดี๋ยวมันจะเหยียบซอยครับ อันเดียวจะจ่อเนี่ยมันจะเหยียบซอย มีทั้งรถเกี่ยวมีทั้งเข้าที่สีหั่น ไอ้แบที่สีเข้าวะนี่ นี่เฮียนอ้ายครับ เฮียนอ้ายผู้ใหญ่มือ ไอ้เขียว มือเขียว ก่อนจะมากันทอดมาทั้งกัน มาทั้งเอกหรอก รถสายพานแล้วก็หารถมา เอาไหนกันบอล ระวัง เลี้ยว ไปแล้ว รถเยอะรถเยอะ เนี่ยนี่ก็ร้านค้าอาแตว นี่ก็ปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ ฮอดแล้วครับ ถึงแล้ว มองเติมลม เติมฟรีครับ เติมฟรี ถ้าไม่เติมฟรีก็ไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันต้องเติมฟรี ถึงแล้วมองเติมลม อัดลมเข้าไปแต่ว่าประหยัด แต่ขี่คันนี้ประหยัด เออ ห้อง นี่ครับปั๊มมันก็ได้ เติมลมก่อน ร้านผมก็สูบอยู่ เนี่ยปั๊มลม ว่าได้สูบอันโดนเราเป็น แต่ว่า หลังเข่า ถังทำงานแล้วแสดงว่าลมเข้าแล้ว มันแกนเด้ ระเบิดซะ ระเบิดจะจัดผู้ชมซะ แกนบ่ แกนเอาจังน้อยก่อน เป็นแกนก็น่ายางกับเก่าแล้วล่ะแต่คืนครับ ยางคุยดอกคุยดีก็จะมีนะครับ เรือรอดอ่ะ สร้างนะเตรียมตัวรอดนะครับเช็คตัวรอด ครับคลิปนี้ก็เสียมลาพาจากท่านผู้ชม อยู่หม่องเติมลมเนาะครับเนาะ อายุดีมีแห้งทุกคนเด้อเรานำไปรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกคนผมก็ถึกน้ำ ขอบคุณครับ